ี <łość> ่น้องเลยมือนี้ปติ้งใิ่าพามาเบ่งการแฮเคยออยู่ประเทศลาวเนาะอยู่สี่ขวงพี่น้องเลยไปไปไ่ยนะพีไปไปได้แล้วไปแล้วไปไ้เลยแล้ว Ja, gut.

อข้ากันมาดีวนอาจเลเี่นนี้เป็นคัมายแบบเวลาที่เขาไปเนาะบอกเมียไ้นยี่ไผ่เหล่าที่เขาเร็นที่นี่มัดเขนแล้วเนาะจะได้เอาอันนี้ไปไห้อัน่วน พ่อแมไอนกแก่น <m> ี่นะทั้งสองขับสองไมเขาจะได้หมอบขันสมาดิวันที่หกเดือนสองสองพันส้สามเองตามกฎหมายว่าด้วยครอบครัวสาบับเลขที่ศูนย์เจ็ดทัเกศจุดน้าเทกเมนถึงตามระเบียบการกฎหมายเนาะของาสร้างคอบครัวใหม่เนาะ ต่อไปนี่ก็ข้าพเจ้าก็จะขอมอบไปยังยืนการแต่งดองเนาะทางของผู้ชายและทางผู้หญิงจะทำเป็นความกันเนาะเอาขอกเอาวิธีมอบเลยเนาะเอาโยกโยกเอาเมื่อเท่าเนี่ยนะ

เออเอาเอาไม่ย้ายป่ะโอ้ห้โกนี้สมขอแปบันนี้เลยเจ้าเจ้าจะยงกันเปล่นู่้แขกตลอดไปไปอไแม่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 ลกจะแม่เ่าเอาจะแม่เล่าไม่เล่

ยังจะห่อนมาถึงคือเทนขอบัวได้ไมตเกมาได้ภาษาไ่้น้องสายพี่น้องสายยังโซดหน่ะเม่ออเมานเราอเาเดียวไปเดียวไปเดียวไปเดไเดียวแบ่งเดียวเลยเนาะเมื่อแต่บอทีมงานเราหายหกบไปหนไเอาไปเดียวไปเรายกไนเีวปเย มอ้จะถามโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เอากาพี่ว่าหมัดแขนเจ้าบาเจ้าสาวเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสิพาไปเก็บผาาบรรยากาศอยู่ภายในงานเนาะว่าสิปังไหนเดี๋ยวขอการอยู่ในงานพี่น้องูตองถูกต้อง เดี๋ยวมัพส่องไฟเพื่อติ่งทีภาเพื่อบรรยากาศภายในงานพี่น้องกาที่ว่าโอกาสต่อไปที่ขอนุญาตอ่านละซื้อจภาพทั้พส่องไฟจัาพะเบื่องฝ่ายซ้ายเป็นเกียรติทันทนพรวิไลท่านนางคำพันพรวิไลท่านพันตีสุขไสยะพันท่านนางล่าคำบงท่านอาจารย์ไคยคำท่านนางสมพันมณีวงศ์ท่านมันสมท่านนางลินทอง ดวงพระจทรท่านเสียงดวงตาท่านนางไพสายสัมพันธ์ท่านเสียงพมมีท่านนางจันทร์ศรีวิไลท่านบุญลันท่านนางไพวันแบง,งค์พงศ์ท่านคำศรีท่านนางทองธรรมบงค์พร้อมญาติพี่น้องเป็นเจ้าภาพเบื้องฝ่ายซายเจ้าภาพเบื้องฝ่ายหญิงเป็นเกียรติทั้งท่านล่าท่านนางคำพง 骨子里。 හික් හ ා ර จอมสันมันเป็นกองใส่สมบูรณ์มาไอพ่อเจอสาวาไม่จังบาทหนึ่อสาวไม่ตะปูใช่เออผู้ใดผมมีครูยืนท่าเนาะอาจารซอกครูให้เออมีแต่สองคนนี่บ่ครูนี่อ่มาอีกบ่ามาอีกมาอีกเอาเส้นเส้นเป็นเกียรตินาะขึ้นมาอีกเอ้อาวห้าขอนางสาวห้านางสาวจ้าภาพจัดอะไรห้านางสาวเด้ออาจจะภาพจัดให้ห้านางสาวเป็นเกียรตินาะ